มารวย ครับเชฟ หิวแล้ววะ ไปหาอะไรให้กินหน่อยดิ ได้สิครับเชฟ
มาแล้วครับเชฟข้าวปลาแกะ แต่ว่าจานนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าผมอะโรยด้วยน้ำพริกนรก Hell's Kitchen รับรองว่าจานเนี้ยอร่อยกว่าที่อื่นแน่นอน
เออดูดีไว้น่ากินดีว่ะ เฮ้ยมารวย ข้าวปลาแกะเองมันมีแต่ปลาทูเหรอวะ ไม่มีปลาอื่นแล้วเหรอ
ก็ในจานน่ะมันมีแต่ปลาทูและในใจอยู่อ่ะมีผมบ้างหรือเปล่า
โอ้ยไปเล่นที่อื่นไปรำคาญว่ะ
ตามหาน้ำพริกจากครัวนรกได้แล้ววันนี้ที่ Facebook Hell's Kitchen Thailand และ h e l i c o n i a Shop ที่ Lazada Shopee TikTok และ Line @
น้ำพริกนรก Hell's Kitchen อร่อยฟินจนนรกแตก